ตะลุย เรื่องเด็ด ตะลุย
กลับเข้าสู่รายการตะลุยเรื่องเด็ดในช่วงนี้กันต่อนะครับ
ใช่แล้วค่ะเมื่อกี้นี้นะคะ เราได้เจอกับคุณหนึ่งไปแล้ว
ครับผม
ผู้ที่รักศิลปะแล้วก็ได้โชว์ฝีมือนะคะ การวาดรูปให้กับน้องหยาดไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหแต่ฝีมือของเขาไม่ได้มีแค่นี้วันนี้จะมาโชว์อีกมากมายเลย
ถูกต้องไม่ใช่แค่วาดรูปนะคะ มีวิธีอื่น ๆ ที่เราอาจจะคาดไม่ถึงด้วยนี่ซึ่งเราจะมาโชว์ในรายการของเราเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ตอนนี้นะคะขอเชิญคุณสันติพิเชษชัยกุลหรือว่าคุณหนึ่งมหัศจรรย์ค่ะ
ครับเชิญตรงนี้นะครับ
เชิญตรงกลางเลยค่ะ
นี่นะครับตรงกลางเลยนะครับรูปที่เห็นด้านหลังทั้งหมดนี้นะครับเป็นฝีมือของคุณหนึ่งวาด
ใช
เราจะเลือกถามเป็นบางรูปก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องมาทำอะไรอีกมากมายเลย
่ ค่ะ ใช่
ภาพนี้เป็นภาพวาดสีน้ำมันบนผ้าใบ
อืม
อันนี้วาดแบบ รอบเดียว ใช้น้ำมันลินสีดผสมเยอะๆ ลักษณะการวาดจะดูแล้วเหมือนสีน้ำ
ค่ะ
จะเขียนเหมือนบางๆ เหมือนน้องหยาดวาดนะ
ค่ะ เป็นสีน้ำใช่เหมือนสีน้ำ
แล้วทีนี้เนี่ย อันนี้ก็เป็นลายเส้น
อืม
background ข้างหลัง
ค่ะ
บางท่านดูอาจจะบอกว่า แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จ แต่ภาพนี้ คือจบเสร็จ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ครับพอแล้ว
คือเสร็จแล้วแต่ละรูปไม่
ครับ
วันนี้มีอะไรมาโชว์อีกเพียบเลย
เหมือนกัน
นี่เชิญข้างหน้า
ใช่
ครับผมครับ
ดีกว่าค่ะคุณหนึ่งคะ
อ่ะ
ฮะ
นอกจากจะวาดรูปแล้วนะครับคุณหนึ่งก็ยังมีความสามารถในทางด้านปั้นด้วย
ใช่
นะครับวันนี้จะมานะปั้น
และนี่เดี๋ยวขอบอกนิดนึงนะว่าการปั้นของเขาเนี่ยปกติแล้วเนี่ยคนปั้นจะต้องมีเครื่องมือการปั้นนะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้คุณหนึ่งมาใช้เครื่องมืออะไรคะ
มือเปล่าครับ
ใช้มือเปล่าๆปั้นนี่ไม่ใ
มือเปล่าเลยแล้วขูดดินด้วยมืออย่างนี้อีกเหรอ
ครับผม
ช่เรื่องง่ายนะคะ เป็นเรื่องยากแล้วเราก็อุตส่าห์จะจับเวลาเขาอีกนะ
อ้าวทำไม
นั่นน่ะสิ
ขอเวลาสักครึ่งชั่วโมงได้ไหมคะ
อย่างนั้นอ่ะ
30 นาที
จะเป็นรูปไหมคะพี่
โอ้โหสมัยเรียนผม3 ชั่วโมงครับตอนสอบ
30 นาทีเราเอาเป็นแบบว่าในศิลปะในความคิดของพี่เลยออกมาเป็นแบบไหนแบบนั้น
สงสัยจะเก็บละเอียดมากเป็น realistic ไม่ได้ realistic ก็จะเป็นแนวนี้นะฮะเอาเลยเหรอฮะ
เอาเลยไหมครับ
เอาเลยค่ะพี่
เลยเอาแล้วใครเป็นแบบผมอะเนี่ยเอาพี่เลย
แล้วกันคุณ
ผมเลยเหรอ
พี่เลยไม่มีแล้ว
เหนียวด้วย ไม่ยังไงอยู่นะครับ
ดิฉันช่วยดิฉันกลัวงานเลอะ นี่
ขอโทษนะครับ
ดิฉันต้องจะช่วยงานคุณ ดิฉันต้องช่วยขยับให้
แล้วเมื่อก่อนนะฮะ ก็จะมีพวกพระเอกอะเวลาจะวาดรูปอะวาดไม่เป็นในหนังอะผมวาดให้ทุกคนเลย
อ๋อ
อย่างบี น้องบีเนี่ยสวิตอะผมก็วาดให้อย่างกันชัยกำเนิดพลอยผมก็เป็นคนวาดให้
ค่ะ
มาเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว โอเคใช่ไหม
แถมให้หน่อยก็ดีนะ
โอ๊ย
ไม่แล้ว
ดิฉันป้ายคุณเอมเสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม
เก่งมาก
แต่งตัว
แถมให้หน่อยก็ดีนะ
3 นาที
ครับ
5 4 3 2 1 0โอ้โหเก่งมากครับแค่นี้
โอ้ยนี่ไม่เหมือนนะ
ภายใน 30 นาที
เอาอย่างนี้ดีกว่าต่อไปพี่เขาจะคลำแล้วก็จะวาด
คำว่า
เอาเป็นแบบว่าไม่มองนะใช้คลำเอาแล้วก็วาดออกมาเป็นรูปภาพเป็นรูปคนด้วยใช่ไหมพี่
ครับผม
นี่ซึ่งเป็นคนปริศนาที่เรายังไม่บอกว่าเป็นใครหน้าตาเป็นยังไงพี่เขาก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน
อ่ะ ใช่จะมาดูเดี๋ยวว่าลองคำแล้ววาดดูว่าจะเหมือนไหม
ครับ ไหนลองบอกผมซิว่าเขาเป็นใคร
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
บอกไม่ได้ บอกไม่ได้แต่เดี๋ยวเราจะให้เวลาพี่ล้างมือก่อนสักครู่แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่ม
คิดว่าจะบอก ครับผม
ให้ เริ่มคลำกันใหม่
โอเคผมคร่าวๆไว้แป๊บหนึ่งฟึบ ผมแตกกลาง ใส่แว่นตาด้วย <laughs> ขำอะไรกันครับ
ใหญ่ไหมครับ
โอ้ยจมูกโตด้วยนะ จมูกใหญ่โตแล้วก็โด่ง แหน่งของคิ้วจมูกต่อไปได้
แว่นกลมๆปกติถ้าเกิดมีแว่นกับไม่มีแว่นอันไหนวาดยากกว่ากันคะพี่
ไม่มีแว่นวาดได้แต่เขาจะยอมให้ผมจับลูกกระตาเขาไหมล่ะครับ
อ๋อเอาแล้วอย่างนี้พี่จะวาดตาได้ชัดเจนนะคะ
ก็เลยต้องให้เขาใส่แว่นดำฮะ
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าเป็นแว่นใสเราก็ไม่รู้ตาเขาฮะ
เออใช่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  จริงๆพี่น่าจะไปช่วยกรมตำรวจบ้างนะคะพี่ ปกติค่ะ
จริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าผมเคยสเก็ตหน้าผู้ร้ายแล้วจับได้เองด้วยครับ
นี่
นี
เก่งมากอ๋อเป็น
่
อันนี้เขาเป็นปากตุยๆอ่ะแล้วเราก็จะมาตอนสุดท้าย ต้องกล้าที่จะขึ้นทีนี้ก็จะมาดูว่า คางสั้นหรือยาวอีกทีทรงผมเขาจะมาปิดหูเขานะฮะ ทรงผมเขาจะ เป็นมาปิดหน้าหน่อย
นี่เป็นวัยรุ่นวัยรุ่น
นะครับ ครับผมเอ้า
9
เสร็จแล้ว
8
เอาเลยเหรอ
7
เดี๋ยว
6
จริงปะเนี่ย
5
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
4 3 2
โอ้โห ผมยังไม่อะไรเลย
ได้แล้วนะ
ไม่บอกผมก่อน
เอาแค่โครงหน้าเฉยๆ
คร่าวๆเดี๋ยวเราลองเรียกตัวจริงออกมาดูเชิญครับ โอ้ย
โอ้ยเหมือนเลย
หันหน้าประกบกันหน่อย
หันหน้าออก
ผมยังไม่ใส่ผมเลยอ่ะ
เนี่ยได้แล้ว
เฮ้ยโอเค
ยังไม่ใส่ผมเลย
โอเคเลยพี่
ผมตรงนี้ยังไม่ได้
เหมือนไหมครับน้องๆเหมือนไหมจ๊ะ
ยังไม่ได้ใส่ตรงพีเอ็มอ่ะ
เอาแล้วเนี่ยเหมือนแล้วขอบคุณน้องมากนะครับน้องนายพรแล้วครับภายในเวลา
แป๊บเดียว แป๊บเดียวเท่านั้นเองประมาณ10 นาทีเนี่ยออกมาเป็นขนาดนี้นี่เก่งมากแล้วนะคะ
ประมาณ10 นาทีครับ ครับผม
ผม
แล้ววันนี้ผมก็มีเหมือนกันพบกับ
อ้าว
ศิลปินของผมครับเชิญครับครับผม
เชิญค่ะ
อาจารย์จะมานำเสนออะไรครับเนี่ยอาจารย์
อะไร
นี่เป็นหุ่นปั้นใช้ ขี้ผึ้ง
อ๋อ
ซึ่งทำได้เหมือนคนมาก
ปั้นนานไหมคะ
สามารถที่ปรับเคลื่อนไหวได้ เอาวันนี้ผมจะเพ้นสีบนร่างกายของคน
ครับผม คนละแนวครับของคุณมาทางแนวไหนครับ
ของผมไปทางไทยๆครับทางยุโรปทางเอเชีย
เอเชียนะคะ
ของผมทางตะวันตก
อ๋ออ้าวเราจะวาดด้วยกันเหรอคะ
ถ้างั้นแบ่งกันครับ
น่าชมน่าชม
ก่อนอื่นเราต้องแบ่งกันก่อน เฮ้ย
รักษาคอนเซปต์ได้ดีมาก
ครับผม
อันนี้เทคนิคนี้วิธีการรองพื้นเหรอฮะ
ครับผม
อันนั้นเขาลองข้างหลังส่วนคุณอยู่เฉยๆนี่อยู่เฉยๆเป็นหุ่นเรานี่
หลับตาไว้ค่ะคุณ
นี่ครับ อันเมื่อกี้มันเล็กไปรู้สึกว่าแบ่งจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่เราจะแบ่งครึ่งกันนี่เห็นไหมเป็นสีแสดเห็นไหม
เป็นสีอะไรนะฮะ
สีแสด
รู้สึกเป็นสีแสดนะฮะ ทาแรงไปทาแรงไป
เหรอแล้วถ้าเกิดสีแดงผสมกับสีน้ำเงินนี่
จะเป็นสี
จะเป็นสีอะไรรู้ไหม
สีม่วง
เนี่ยผมก็จะตอบสีม่วงอยู่แล้ว ดูซิว่าใช่สีม่วงไหม
โอ้โหพี่ทำไมต้องใช้ลูกกลิ้งด้วยครับ
ลูกกลิ้งนี่ทำให้ลายเส้นน้ำหนักดีครับ
การจะเพ้นสีต้องให้แนบเนียน
ค่ะ
ให้สีดูไม่ออกเลยว่าเป็นอะไรเราต้องอุ่นเข้าไปในนี้ ทำไม
ล้างยาก ต้องอุ่นล้างยาก
นี่มันต้องออกมาจากจินตนาการของตัวเอง
ครับ
ว่า
สวยครับสวย
สงสารหน้าเขาบ้าง
รูปนี้มันเป็นรูปที่เก่ามากเพราะฉะนั้นผมจะต้องงอก อันนี้เราทำไปเราก็คิดเหมือนกันว่าเมื่อไหร่เวรกรรมจะถึงเราก็ไม่รู้
โดนแน่
พอแล้ว สงสาร
อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
ข้างหลังสวยมาก
เดี๋ยว ให้พี่หนึ่งวิจารณ์งานชิ้นนี้หนึ่งซิว่าเป็นไงบ้างครับด้านหลังด้านหน้าเลยครับ
ถ้าคุณวิจารณ์ไม่ดีผมจะกอดคุณ
ข้างหน้าข้างหน้าก็สวย
ครับผม ด้านหน้านี่ texture พื้นผิวสวยงามมากเหมือนหิน ด้านหลังนี่สวยมากครับผม
นี่หินสั่นมากเลย
โอ้โหเป็นแบบว่า
ผมชอบตรงนี้นะฮะ อยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็ในห้องส่งได้เข้ามาดูใกล้ๆกัน
สวย
นะครับเนี่ยฮะหรือจะช่วยกันเอาไปที่บ้านก็โดยการใช้กระดาษมาแปะแล้วดึงกลับไป
โค้งไว้ครับ
โค้งหน่อยพี่โค้งอีกนิด
พี่ตีช่วยกัน
ใช้ได้ไหมครับ
ใช้ได้ครับพี่ตีพร้อมกัน 1 2 3โอ้โห
สวยเลย
ขอบคุณคุณหนึ่งสันตินะครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อ10 กว่าปีก่อนผมเห็นพระเอกคนหนึ่งเล่นเป็นพระเอกหนังเรื่องสยิมกึ๋ยภาคแรก
ครับ
ค่ะ
นั่นคือพี่
ครับ
ครับผมอยากทราบว่าปีศาจตัวนั้น ตัวที่เป็นผีตัวสูงๆที่พี่สู้กับมันพี่สู้ยังไง
ใช้ดาบ
อ่ะ ดาบนั้นจำได้หรือไม่
คือสนองป่ะ
มันอยู่นี่
ไม่ใช่
ผมมอบให้พี่เอ็มดาบนี้เป็นดาบของจริงที่ใช้ในการแสดงเรื่อง
สยิมเกย
สยิมกึ๋ยภาคแรก
โอ้ศรัทธาศรัทธาเลยมันจะมีขอบคุณครับ
ให้พี่ให้พี่ให้พี่มันอยู่กับผมก็ไม่มีประโยชน์ครับอยู่กับพี่ครับอยู่กับพระเอก
ใช่ผมจะมีท่านี้เลยผมจำได้ตอนที่เล่นมี
ครับผม ใช่
ศรัทธาศรัทธาศรัทธาอีดมาอย่างนี้เลย
สบายเลยไปกินอะไรก็ไม่ต้องจ่ายตังค์แล้ว
ครับ
ชักดาบอย่างเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ยังไม่หมดแค่นั้น
อะไร
น้องเบนซ์อ่ะ
น้องเบนครับน้องเบนครับ
ว้าว
อ้าว
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้แม่นางสุมาลีนน่ารักมาก
ครับผมครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ทางรายการเราก็มีของมอบให้นะครับ
ครับ
จักรยาน LA นะครับอิสระอย่างใจคิดใช้ชีวิตอย่างใจคุณ
โอ
จักรยาน LA เป็นอย่างที่คุณเลือกครับ
้ โอ้โหกำลังอยากได้พอดีเลยครับ หัวเข่าไม่ค่อยดีถ้า
แล้วก็ อีกหนึ่งอย่างค่ะเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องนอนโตโต้นะคะสัมผัสใหม่แห่งการนอนมอบให้ไปเลยค่ะ
ขี่จักรยานแล้วจะดี ครับ โอ้โหอยากได้ทั้งนั้นเลยยี่ห้อนี้ดังนะเนี่ย
เอาละค่ะเราจะปิดเบรกด้วยการวาดภาพด้วยมือเป็นจากสีน้ำมันของคุณหนึ่งนะคะจะเป็นอย่างไรเชิญชมได้เลยค่ะ
ครับผม ครับ เรื่องที่มีผู้คนเป็นล้านที่แข่งขันกันไปไม่มีพึ่งพา ตึกสูงใหญ่มองทางไหนก็มาบังตา ทั้งรถลาวิ่งทันวุ่นวาย